ส่งงานนะครับคันนี้ REVO 2.4 นะฮะหน้าหมูป่านะครับ จัดท่อสูตรออกท้ายปลายไดนะครับเน็ต304แท้ทั้งลำนะครับผม พอสูตรลดอาการรอรอบนะฮะปลายไดสี3 นิ้วยาวๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน